Light for Night สวัสดีครับ พบกับ SCUM ศูนย์จุดหก กันต่อนะ วันนี้ผมจะมาสอนแนวทางการเอาชีวิตรอดช่วงต้นเกมสำหรับมือใหม่กันนะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอเค เมื่อเราถูกส่งเข้ามาในเกมนะสำหรับมือใหม่นะผม ช่วงต้นเกมเราต้อง craft ของมีคมก่อนเลยนะอันดับแรก ของมีคมหาได้จากไหน หาได้จากก้อนหินเลยครับผมตามพื้นเลยนะนี่ครับผม เนี่ยมันจะมีคำว่า search for rock นะ เรากด F ครับผม search ขึ้นมาเลย แล้วกดแท็บฮะ เราจะได้ก้อนหินมาครับผม เนี่ยผม small stone หรือเป็น stone เฉยๆก็ได้นะ ใช้ได้หมดเลยครับผม <coughs> ต่อไปฮะ เราทำการ craft มีดหินครับผม โดยที่ไปที่กดแท็บขึ้นมานะ ไปที่คำสั่งที่สองอันนี้นะ แล้วก็เลือกไปที่ stone knife ครับผม อันนี้ฮะ เราทำการกด craft เลยครับผม ระวัง craft ที่แล้วก็มองซ้ายมองขวานะฮะ เผื่อมีซอมบี้มา อันตรายมากครับผม อ่า พอเรา craft เสร็จแล้วเราก็จะได้มีด หินหน้าตาแบบนี้ครับผม เนี่ยฮะ stone knife โอเค เดี๋ยวต่อไปฮะ เราจะไปหาอาวุธป้องกันตัวสักชิ้นหนึ่งนะครับผม ไปกันเลยฮะ โอเค อย่างที่สองครับผม หาอาวุธป้องกันตัวนะ อาวุธป้องกันตัวที่ craft ง่ายที่สุดนั่นก็คือหอกครับผม หอกไม้นะ ตัวนี้ครับผม Improvised Wooden Spear ตัวนี้นะ โอเค สิ่งที่มันต้องการนะก็คือไม้ยาวหนึ่งแท่ง แล้วก็ของมีคมอะไรก็ได้นะ โอเค เริ่มจากเราต้องตัดพุ่มไม้ตรงนี้ก่อนเลยนะ กดครับผม F ค้างฮะ กดคำสั่งคัดนะ cut ตัดที่พุ่มไม้ฮะ โอเค พอตัดออกมาแล้ว อ่า นี่ผม เราจะได้ไม้ยาวมานะหนึ่งแท่งครับผม <coughs> เรากดคำสั่งนี้เลยครับผมอันที่สองนะ กดแท็บขึ้นมาอันที่สอง crafting แล้วไปที่อันนี้ครับผม improvise wooden spear ตัวนี้นะ เอาทำการกด craft เลยครับผม โอเค กดแท็บขึ้นมาฮะ ไปที่ inventory นะ เราจะได้ improvise wooden spear นะผม หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ หอก ผมใส่ไว้ในอันนี้นะ สล็อตที่หนึ่งนะ กดเลขหนึ่งขึ้นมาครับผม อ่า เป็นการหยิบ กดคลิกซ้ายเป็นการแทงหรือตีนะ อ่า กดคลิกขวากันนะ ส่วนกด G ค้างไว้เป็นการเขวี้ยงนะ เอาหอกปานะ ชุบนี่นะ อ่า เราสามารถเก็บกลับมาได้โดยการกด F นะ หรือกดแท็บแล้วลากใส่ก็ได้นะในกรณีที่หาไม่เจอนะ โอเค เมื่อเราได้ของอาวุธป้องกันตัวแล้วนะ ต่อไปผมเราต้องหากระเป๋าฮะ เพื่อมาใส่สัมภาระเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเค สิ่งต่อไปที่ต้องมีนะ นั่นก็คือกระเป๋าสัมภาระนะ กระเป๋าสัมภาระหาได้จากไหน กดแท็บขึ้นมาเลยครับผม กดเข้าไปที่ crafting ฮะ แล้วไปที่คำสั่งข้างล่างครับผม กระเป๋าใบนี้เลยครับผม เป็นกระเป๋า Improvised Carrier Backpack ตัวนี้นะ เป็นกระเป๋าผ้าครับผม วัสดุก็คือผ้าสามผืน อ่า อุปกรณ์ทดแทนพวกเชือก อ่า เป็นเถาวัลย์หรือว่าเป็นเศษผ้าที่พันเป็นเชือกก็ได้นะ แล้วก็ของมีคมครับผม ในกรณีนี้เราอยู่กลางป่านะ ผมจะใช้เป็นเถาวัลย์แทนนะ อ่า เถาวัลย์ครับยังไง ไปที่คำสั่งนี้เลยครับผม ข้างๆฮะ อ่า มันจะต้องใช้ไม้สั้นห้าแท่งนะ แล้วก็ของมีคม โอเค เราไปตัดไม้ก่อนเลยฮะ อ่า โอเค กดตัดไปผม พุ่มเล็กก็ได้ครับ พุ่มเล็กมีไม้สั้นแน่นอน โอเค พอเราตัดมันแล้วปุ๊บ มันจะมีอ่าไม้อ่าไม้สั้นสองนะ อ่าโอเค แล้วก็มีเศษไม้ยาวที่เหลือนะ เราตัดไว้ตั้งนานแล้วนะ กดคลิกขวาผม ใช้คำสั่งนี้ผม cut into small stick นี่นะ นี่นะ ตัดให้มันเป็นไม้ ไม้สั้นได้ด้วยนะ ไม้ยาวเนี่ย อืม เราก็จะได้ไม้สั้นออกมานะ โอเค ยังไม่พอนะ มันต้องใช้ไม้สั้นห้าแท่งเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราตัดต้นไม้เพิ่มครับผม กด F ได้ผมคำสั่ง cut โอเค อ่า ตอนนี้เราได้ไม้เกินเลยผม เยอะเลย แล้วทำการกดคำว่า crafting นะ คำสั่งนี้นะ แล้วก็ไปที่นี้ครับผมเถาวัลย์นะ อ่า กด craft มาเลยครับผม โอเค เราจะได้เถาวัลย์มาแล้วนะ สิบทับสิบนะ อันนี้นะ โอเค ต่อมาเรากลับไปที่กระเป๋าผ้านะ วัตถุดิบเรายังไม่ครบนะ เราขาดเศษผ้าครับผม เศษผ้าหาจากไหน จากตัวเรานี่แหละครับผม เสียสละเลยฮะ อ่า เอาเสื้อเลยครับผม กดคัดนะ คลิกขวา อ่า แล้วใช้คำสั่งที่ อ่า สี่นะ cut into rack นะ อันนี้นะ ตัดเลยครับผม โอเค เราจะได้เศษผ้ามานะ ผ้าผืนใหญ่กับผ้าผืนเล็กนะ มันยังไม่พอครับผม มันต้องใช้สามนะ โอเค ตัดเพิ่มครับผม ไปครับผม รอถุงเท้าเลยฮะ cut into rack นะคำสั่งที่สี่เหมือนเดิม ตัดทิ้ง อ่ะโอเคตอนนี้เรามีผ้าสามผืนแล้วก็เถาวัลย์แล้วก็ของมีคมครบแล้วนะ อ่ากลับไปที่คำสั่งนี้นะ crafting แล้วก็กระเป๋าผ้าครับผม craft ไปเลยครับผม ระหว่าง craft เราก็มองซ้ายมองขวาก่อนนะเผื่อมีตัวอะไรวิ่งเข้ามา จะได้ตั้งหลักทันครับผม โอเคกดแท็บขึ้นมาลากมาใส่ในช่องนี้ครับผมเห็นไหมฮะเราจะได้ช่องอ่าเพิ่มนะเพื่อมาใส่ของเห็นไหมฮะ สุดยอดไปเลยครับผม ต่อไป เรามีกระเป๋าแล้วใช่ไหมฮะเรามีอาวุธไปชิดแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปคราฟอาวุธยิงระยะไกลครับผม เราไปดูเลยฮะ โอเคทุกคนอาวุธยิงระยะไกลนั่นก็คือธนูครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปคราฟธนูนะ ตัวนี้เลยครับผมธนูอ่า Improvise Bro ยี่สิบปอนด์ตัวนี้นะ โอเค วัสดุที่ใช้ก็คือไม้ยาวหนึ่งแท่งแล้วก็อืมเถาวัลย์นะอ่า แล้วก็ ของมีคมครับผม โอเคตอนนี้เราเช็คนะเรามีไม้ยาวแล้ว เราขาดเถาวัลย์ใช่ไหมครับผมเราตัดเลยครับผม ตัดไม้ยาวเลยนะ cut into small stick ตัวนี้นะ ตัดเลยผมให้เป็นไม้สั้นครับผมเพื่อจะมาทำเป็นเถาวัลย์เหมือนเดิมนะ โอเคตอนนี้เรามีสี่ไม่พอนะ อ่า เดี๋ยวเราอ่าตัดอันนี้เลยผมไม้ยาวอีกอันเลยก็ได้ฮะตัดเลย cut into small stick ตัวนี้นะ โอเคตอนนี้คือครบแล้วนะ เราก็ทำการครับเป็นเถาวัลย์เลยครับผมอันนี้ฮะ กดแท็บมาเลือกคำสั่งล่างเหมือนเดิมกดครับครับผม โอเคเราได้เถาวัลย์มาแล้วครับผม อ่าเก็บใส่ไว้ครับผม อ่าเศษผ้าเราเก็บได้ครับผมดึงเข้ามาเลย อ่าแล้วก็ อันนี้ไม้สั้นเก็บได้ อ่าผมลืมบอกไปนะเราสามารถอ่าเปลี่ยนอ่ามุมการวางของได้นะ โดยการกดคลิกที่ของลากของมานะแล้วกด control นะแล้วหมุนลูกกลิ้งนะ อ่าหมุนลูกกลิ้งเมาส์นะเห็นไหมแนวนอนก็ได้ อ่าแนวตั้งก็ได้ครับผม โอเคตอนนี้คือ อ่าเราขาดไม้ยาวนะ ซึ่งตอนนี้อ่ามีดหินเราได้พังแล้วเราคราฟใหม่ได้ครับผม search หินครับผมกด Tab <coughs> ทำการ อย่างนี้ผมคราฟมีดหินมาฮะ โอเคเราได้มีดหินกลับมาแล้วผม อ่ะต่อไปเราตัดต้นไม้เพิ่มฮะของเราไม่ครบนะกด F ตัดเลยครับผม โอเค เราได้ไม้ยาวมาอีกสองนะไม้สั้นอีกสาม โอเคตอนนี้เราก็ทำการคราฟเลยนะธนูตัวนี้นะยี่สิบปอนด์ กดคราฟเลยผม อ่า ใช้ไม้ยาว นะเถาวัลย์ แล้วก็ของมีคม คราฟได้เลยครับอ่าได้แล้ว โอเคหยิบขึ้นมาใส่สล็อตที่สองเลยก็ได้ครับผม ชอบสล็อตไหนก็ใส่สล็อตสล็อตนั้นเลยฮะ ต่อไปฮะเรายังเหลือไม้สั้นนะอ่าไม้สั้นอีกไม้ยาวโอเคต่อไปเรามีธนูแล้วเราก็ต้องทำลูกครับผมลูกธนูของนี้ครับผม กดแท็บมา crafting คำสั่งนี้เลยฮะ wooden arrow นะเรากด craft ได้เลยนะมีของมีคมกับไม้สั้นนะ craft เลยหนึ่ง สอง craft ได้อีก craft ไปเลยสาม สี่อ่าโอเคฮะ อ่าลูกธนูนี่สามารถ stack รวมกันได้นะมันทับกันได้ถึงสิบสอง stack นะกดลากใส่กดจอยนะ อ่าลากใส่กดจอย โอเคแล้วเราก็มาเก็บในกระเป๋าเราไหมฮะเก็บได้นะผม อ่า จัดแจงช่องได้เลยนะเอาที่ต้องการเลยนะ โอเค วิธีการยิงธนูนะเอาธนูขึ้นมา อ่ากดเลขสองตั้งไว้ที่ช่องสองนะกดปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะโดยการกด enter แล้วกด R นะ reload อืมโอเคเรากดคลิกขวาก็ได้นะเพื่อซูมเข้าไปใกล้ๆอีกแล้วกดคลิกซ้ายครับผม อ่าง้างแล้วปล่อยครับผมเนี่ยยิงเงี้ย ไม่ยากเลยผมธนู โอเคเมื่อเราได้ของ อ่าอาวุธประชิดอ่ามีกระเป๋าสัมภาระแล้วก็มีอาวุธยิงไกลนะ ต่อไปนะถึงเวลาที่เรา จะไปหาอาหารนะเพื่อประทังชีวิตแล้วนะเราไปดูกันเลยฮะโอเคสิ่งต่อไปนะสำหรับมือใหม่นะที่ต้องหาคืออาหารครับผม เพื่อทำให้เรามีชีวิตรอดต่อไปนะ โอเคเริ่มจากใกล้ๆตัวเลยครับผม เนี่ยพวกพืชพวกอะไรเนี่ยนะเราสามารถเข้าไป search ได้นะ มีโอกาสที่จะไปเจอพวกผลไม้เห็นไหมผม อ่าอันนี้กินได้นะ กินเลยผมคลิกขวาแล้วกินเลยคำสั่งครับผม eat กินเลยนะ โอเคถึงมันจะไม่อิ่มมากแต่ก็ช่วยประทังชีวิตเราได้นะ อ่า โอเค เดี๋ยวนะผมลองหาแล้ว search ไปเรื่อยๆเลยนะพุ่มไม้ผม ทำให้เรากระเพาะเรามีอะไรย่อยนะ กินไปเลยผมกินไปเลย โอเค โอเคแล้วก็ สังเกตไหมผมเห็นอ่าท่อนไม้เก่าๆนี่ไหมเรากดเข้าไป search เลยนะมันมีของกินเหมือนกันนะเนี้ย อ่าเห็นไหมผมพวกจิ้งหรีดพวกหนอนอะไรอยู่ในนี้นะ เราสามารถกดกินได้เลยครับผม อ่ากินเข้าไปเลย โอเค ต่อไปนะเรามีธนูแล้วใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเรา จะไปหาล่าสัตว์นะก็คือใกล้ๆตัวแล้วคือนกนะครับผม อ่า เดี๋ยวทำการยิงนกแล้วก็มาย่างไฟกินนะ เดี๋ยวผมตัดไปถึงตอนที่ผมยิงได้เลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลาครับผม อ่าทุกคนตอนนี้ผมเจอนกแล้วนะมันลงมาจอดตรงพื้นพอดีครับผม เรียบร้อยครับผม อ้าวนกกระเด้งมาเลยผมอ่าพอเรา ยิงได้นะเก็บลูกธนูกลับคืนมาครับผม ทำการใช้มีดหินครับผมแล่เลยนะ chop chop นะอ่า แล่เนื้อครับผม เราก็จะได้เนื้อนกมาแล้วครับผม โอเคพอแรกมาเราจะได้อย่างนี้ครับผม อ่า ทำการกด chop อีกทีครับผมแล่อีกทีนะ โอเคครับผมเราจะได้เนื้อมาแล้วครับผมเห็นไหมฮะ แต่มันเป็นเนื้อดิบอยู่นะยังกินไม่ได้ครับผม อ่า เราได้อาหารมาแล้วครับผมโอเคครับผมต่อไปนะผมจะสอนมือใหม่ก่อกองไฟนะเพื่อมาย่างเนื้อกินนะครับผม เริ่มจากกดแท็บขึ้นมาเลยครับผม ไปเลือกไปที่หัวข้อ crafting นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยครับผม มาที่นี่ผมหัวข้อบูปินนะ เลือกกองไฟอันแรกเลยครับผมอันนี้ฮะกดครับมันจะเป็นบูปินนะกด F วางครับผม อ่ะวางเลยครับผม อ่าโอเคแล้วมันจะขึ้นบอกว่ามันต้องใส่อะไรไปมั่งนะถึงจะใช้งานได้นะ โอเค มันให้ใช้ ไม้สั้นนะห้าแท่งนะโอเค ตัดไปครับผม โอเค เราทำการตัดเพิ่มครับผมให้เป็น ไม้สั้นอ่า โอเคยังไม่พอนะตัดเพิ่มอีกครับผม โอเคตอนนี้คือได้ไม้สั้นแล้วนะครบห้านะใส่เข้าไป อ่าตอนนี้คือมันขาดเชื้อไฟนะ โอเค เชื้อไฟก็ อ่ามีอะไรผม ตัดมีอะไรผมรอเลยผมกางเกงในผมตัดเลยผมเป็นเชื้อไฟ โอเค เราได้เศษผ้าแล้วนะ เราสามารถตัดอีกได้นะ เพื่อประหยัดนะ โอเค เก็บมา เข้าเป๋าแล้วกดใส่เข้าไปเลยครับผม ตอนนี้คือเราได้กองไฟนะ แต่เรายังจุดไฟไม่ได้ครับผม เราต้อง craft ที่จุดไฟก่อนนะ โดยไปที่คำสั่ง crafting เลื่อนไปที่บนครับผม อ่า นี่ผมคำสั่งนี้นะฮะ นี่นะ ไฟดิวตัวนี้นะ ที่จุดไฟแบบโบราณเนี่ยนะ กด craft เลยครับผม โอเค เราก็จะได้ที่จุดไฟมาแล้วครับผม อันนี้ใช้ได้สามครั้งนะ โอเค ต่อไปฮะ เราต้องมีไม้เสียบเนื้อนะ โอเค ตัดเพิ่มครับผม โอเค อันนี้ได้ไม้ยาวมาแล้วครับผม ต่อไปนะเราทำการเอาไม้ยาวไปเสียบเนื้อนะ โดยการไปที่คำสั่งครับผม เลื่อนมาข้างล่างเลยฮะ นี่เป็นคำสั่งฟู้ดนะ อันนี้เลยครับผม ทำการกดคราฟเลยผม เอาเนื้อ แล้วก็ไม้ยาวเห็นไหมฮะ กดคราฟเสียบไปเลย โอเค เราจะได้ไม้นี่นะ เสียบเนื้อมาแล้ว ตอนนี้เราจุดไฟก่อนครับผม กด F ค้างที่กองไฟนะ แล้วกด Light Fire อ่า โอเค เราก็ไปวางครับผม ค่อยๆนะ ไม่ต้องใกล้มากนะ เดี๋ยวมันไหม้ครับผม ค่อยๆครับผม ทำการกดเช็คไปเรื่อยๆนะ อ่า นี่คือเรา warm นะ warm รอนะ เริ่มร้อน เริ่มอุ่นๆ โอเค เช็คไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่อ่าสามารถกินได้เลยนะครับผม ไม่ต้องเสียเวลาครับผม เอาละทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ย่างเนื้อจนสุกแล้วนะ ถ้าสุกมันจะขึ้นคำสั่งนี้นะ ไปที่เช็คอ่า check taste ตัวนี้นะ โอเค เห็นไหมครับผม มันจะขึ้นคำว่า cook นะ cook นะ สุกแล้วนะ อ่า เราสามารถเอาเนื้อนี้มากินได้เลยครับผม ทำการกินเลย เราได้รับสารอาหารเข้าไปในร่างกายนะ จะได้มีแรงเดินทางต่อครับผม โอเค กินเข้าไปเลยครับผม โอเค เรียบร้อย ไม่ยากเลยครับผม โอเค ก็จบไปแล้วนะ กับวิธีการสอนผู้เล่นใหม่นะ การเอาชีวิตรอดเบื้องต้นนะ อ่า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์หน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ